มีอยู่ครั้งหนึ่งหลิวปังต้องเดินทางไปต่างถิ่นนะครับต้องใช้เงินนะครับก็มีเซียวเหอเนี่ยครับเป็นคนออกทุนให้เจ็ดร้อยอีแปะในการเดินทางไปออกนอกเมืองเพื่อทำงานนะครับในประวัติศาสตร์บันทึกไว้เลยนะครับว่าเซียวเหอเป็นคนค่อนข้างจะมีเงินนะครับหลิวปังเป็นคนจนนะครับก็เป็นการซาบซึ้งกับหลิวปังเป็นอย่างยิ่งว่าได้การช่วยเหลือจากเซียวเหอทำให้เขาสามารถเดินทางไปในต่างถิ่นทำงานได้โดยใช้ทุนของเซียวเหอก็ไม่ทราบทำไมต้องบันทึกตรงนี้ขึ้นมานะครับแต่ผมเข้าใจว่ามันเป็นเป็นเป็นการบอกอย่างหนึ่งว่าหลิวปังเนี่ยอาศัยเซียวเหอมาตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มๆนะครับ
Production by SLOTH me Studio Digital Life Studio.
สวัสดีครับ DBซัวเถาวันนี้เรามาคุยเรื่องราชวงศ์ฮั่นตอนที่หกนะครับเซียวเหอหลงจู้หลิวปัง ก่อนจะพูดถึงเซียวเหอผมอยากพูดของความพูดของเล่าจื้อคำหนึ่งนะครับ อ่อนแอจึงรอดอ่อนโยนดำรงอยู่ไม่มีอะไรอ่อนกว่าน้ำ แต่ไม่มีความเข้มแข็งใดทำลายน้ำได้ จงเป็นอย่างน้ำเถอะคำพูดของเล่าจื้อนะครับพอผมได้อ่านคำนี้ผมเลยนึกถึงบุคคลคนหนึ่งเลยครับเซียวเหอ อาจจะออกเสียงเซียวเหอนะครับเพื่อให้ชัดเจนนะครับ เป็นหลงจู้หลิวปังหลิวปังคือจักรพรรดิราชวงศ์ฮั่นคนแรกนะครับทุกคนคงรู้อยู่แล้วนะครับเพราะเราพูดถึงเรื่องราชวงศ์ฮั่นเนี่ย แล้วเซียวเหอนี่เป็นใคร คือผู้ช่วยคนที่เรียกว่าข้างกายคนสนิทของหลิวปังที่ดูแลทุกอย่างเลยครับที่หลิวปังให้ทำประวัติเขาเป็นยังไงเขาเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนหลิวปังตั้งแต่สมัยที่หลิวปังเป็นคุณขุนนางชั้นผู้น้อยอยู่ที่เมืองหานนะครับเขามี สิ่งที่เรียกว่าความจงรักภักดีกับหลิวปังมากโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องกองเสบียงเรื่องการบริหารจัดการทรัพยากรบุคคล เริ่มแรกจากการที่หลิวปังเป็นขุนนางชั้นผู้น้อยทำงานอยู่ในสมัยอดีตนะครับเขาเป็นเพื่อนกับหลิวปังทำงานด้วยกันนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งหลิวปังต้องเดินทางไปต่างถิ่นนะครับต้องใช้เงินนะครับก็มีเซียวเหอเนี่ยครับเป็นคนออกทุนให้เจ็ดร้อยอีแปะในการเดินทางไปออกนอกเมืองเพื่อทำงานนะครับในประวัติศาสตร์บันทึกไว้เลยนะครับว่าเซียวเหอเป็นคนค่อนข้างจะมีเงินนะครับหลิวปังเป็นคนจนนะครับก็เป็นการซาบซึ้งกับหลิวปังเป็นอย่างยิ่งว่าได้การช่วยเหลือจากเซียวเหอทำให้เขาสามารถเดินทางไปในต่างถิ่นทำงานได้โดยใช้ทุนของเซียวเหอก็ไม่ทราบทำไมต้องบันทึกตรงนี้ขึ้นมานะครับแต่ผมเข้าใจว่ามันเป็นเป็นเป็นการบอกอย่างหนึ่งว่าหลิวปังเนี่ยอาศัยเซียวเหอมาตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มๆนะครับแล้วเซียวเหอเองเนี่ยก็เป็นคนที่ช่วยหลิวปังจากพวกนักเลงอันธพาลนะครับผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมต้องมาช่วยนะครับในเมื่อหลิวปังก็มีฝีมือมีวิชาแต่คิดว่ามีการช่วยเหลือในลักษณะของกลุ่มก้อนนะครับอาจจะมีการทะเลาะกันเบาะแว้งกันแล้วก็มาช่วยต่อสู้ให้นะครับให้มีกลุ่มก้อนพรรคพวกมาช่วยกันนะครับสิ่งที่ หลิวปังประสบความสำเร็จอาจจะพูดได้ว่ามีเซียวเหออยู่เบื้องหลังเยอะมากนะฮะคำว่าหลงจู้ในภาษาแต้จิ๋วจริงๆแล้วมันมาผู้จัดการไอ้คำว่าผู้จัดการก็คือคนจัดการเรื่องทั้งหมดละให้สำเร็จฉะนั้นเราจะเห็นการประสานผลประโยชน์นะครับของคนที่เป็นผู้นำเนี่ยจะต้องมีที่ว่าหลงจู้เนี่ยอยู่เบื้องหลังทั้งนั้นเลยนะครับคุณสังเกตดูพรรคการเมืองของไทยเนี่ยนายกรัฐมนตรีทุกคนจะมีหลงจู้ขับของตัวเองนะครับเขาเรียกผู้จัดการรัฐบาลในการประสานเรื่องต่างๆให้สำเร็จนะครับผู้นำไม่ไปทำเองหรอกครับถ้าผู้นำไปทำเองมันก็ไม่สำเร็จด้วยหนึ่งนะครับอันที่สองอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความเป็นผู้นำออกหน้ามากไม่ได้นะครับมันเสียศักดิ์ศรีนะครับจะต้องส่งหลงจู้ไปประสานยกตัวอย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ยสนั่นขจรประสาทนะครับก็เป็นคนจัดการให้ชวนหลีกภัยได้เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้จัดการรัฐบาลสุเทพเทือกสุวรรณก็จัดการให้ทางอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีก็สมัยนี้ก็เหมือนกันนะธรรมนัสก็เป็นคนจัดการนะครับทำให้ประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดจากการประสานพรรคนู่นพรรคนี้ทั้งหมดก็คือธรรมนัสนะครับไม่งั้นเขาจะยิ่งใหญ่ขนาดที่ว่าบิ๊กป้อมไม่ยอมให้เขาลงเหรอนั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่าหลงจูครับเซียวเหอก็เป็นหลงจูคนหนึ่งที่จัดการเรื่องต่างๆยกตัวอย่างเช่นเซียวเหอทำอะไรเซียวเหอก็จัดการให้หลิวปังได้พบกับจางเหลียงจัดการให้หลิวปังได้เอาหานซิ่นมาใช้งานเป็นผู้บัญชาการกองทัพในการรบกับชูนะครับซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะครับในการที่คัดเลือกทรัพยากรบุคคลมาให้หลิวปังอันนี้ก็คือผู้จัดการรัฐบาลเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าสามอัจฉริยะนะครับในประวัติศาสตร์จีนเนี่ยคือมีจางเหลียงมีหานซิ่นมีเสี่ยวเหอสามคนเนี่ยเป็นสามอัจฉริยะที่ก่อตั้งราชวงศ์ฮั่นให้หลิวปังประสบความสำเร็จเขียนได้ชัดเจนนะครับว่าถ้าไม่มีสามคนนี้หลิวปังไม่มีทางขึ้นมามีอำนาจได้คราวนี้มีคำพูดคำหนึ่งนี้ที่เขาพูดเสมอว่าเป็นคำยอดฮิตของประวัติศาสตร์ราชวงศ์ฮั่นเลยหานซิ่นสำเร็จเพราะเสี่ยวเหอพินาศก็เพราะเสี่ยวเหออันนี้เราเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับหานซิ่นเป็นคนที่มีศักยภาพสูงแต่คนอื่นไม่มีใครเห็นนะครับเขาก็พเนจรล่อเล่นเล่ร่อนไปถึงหลายที่ไม่มีใครชอบเขานะครับแม้กระทั่งชอป๋าอองก็ไม่เอานะครับหลิวปังก็ไม่เอานะครับตอนแรกตอนหลังเนี่ยเซียวเหอนี่แหละครับเป็นคนที่บอกหลิวปังว่าคนนี้คือผู้ที่นำประสบความสำเร็จให้พวกเราได้ซึ่งหลิวปังก็ไม่เชื่อนะครับแต่ก็เพราะความเชื่อของเซียวเหอว่าเซียวเหอเป็นคนที่มีสายตาเฉียบคมและยาวไกลเขาก็เลยยอมรับในสิ่งที่เซียวเหอพูดแล้วก็นำหานซิ่นมาใช้ซึ่งก็จริงนะครับแต่ทำไมมีคำพูดว่าพินาศก็เพราะเซียวเหอเพราะว่าเหตุผลก็คือว่าตอนที่หานซิ่นโดนประหารชีวิตเนี่ยคนที่ทำให้หานซิ่นตายก็คือเซียวเหอนะครับเซียวเหอเป็นคนหลอกหานซิ่นให้มาเจอหลีตี้ไทเฮานะครับเพื่อจะสังหารในงานเลี้ยงที่จัดขึ้นมาปลอมๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ประวัติศาสตร์บันทึกว่าเซียวเหอเป็นคนเชิญแล้วก็เป็นคนบอกมาให้มาเจอกับเขาที่บ้านแล้วก็ได้สังหารประหารชีวิตหานซิ่นด้วยความระแวงของหลีตี้ฮูหยินนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดังมากในประวัติศาสตร์การที่เซียวเหอนำหานซิ่นมาเป็นทหารเอกหรือว่าเป็นแม่ทัพของหลิวปังเนี่ยเหตุผลก็คือว่าหานซิ่นเป็นคนที่มีศักยภาพสูงจริงๆนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเซียวเหอก็สามารถจะบัญชาการในเรื่องกองเสบียงเรื่องการบริหารจัดการต่างๆได้ดีเพราะหานซิ่นกับเซียวเหอนี่ก็สนิทกันนะครับมีความสนิทสนมส่วนตัวด้วยมีความเชื่อไว้เนื้อเชื่อใจกันด้วยมันก็เลยเป็นทีมเวิร์คขึ้นมานะครับเซียวเหอจริงๆแล้วเป็นคนบ้านเดียวกับหลิวปังนะครับแล้วก็มี background คล้ายๆกันนะเป็นคนรัฐหารเหมือนกันนะครับซึ่งเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นคนบ้านเดียวกันก็จะรู้ใจกันทุกอย่างนะครับความไว้ใจก็สูงนะครับหานสิ้นเนี่ยเคยทำให้หลิวปังระแวงก็เหตุผลหนึ่งก็คือว่าตอนนั้นเขาไปรบชนะแคว้นฉี่นะครับแล้วเขาก็เสนอตัวไปเป็นฉี่อ๋องโดยพละการโดยการกดดันให้หลิวปังยอมนะครับซึ่งตัวเนี้ยทำให้หลิวปังมีความรู้สึกระแวงเขามาตลอดเวลาว่าเขาจะไม่ซื่อเขาจะสามารถกบฏหรือว่ารัฐประหารหลิวปังได้จริงๆแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับมีคนคนเดียวเท่านั้นเองที่สามารถจะล้มหลิวปังได้คือหานสิ้นเพราะหานสิ้นกุมทหารไว้ทั้งหมดแต่หลิวปังก็ฉลาดพอนะครับที่จะรู้ว่าเขาควรจะทำยังไงให้ตัวเองปลอดภัยที่สุดอันนี้คือสิ่งที่หลิวปังฉลาดมากนะครับเขาสามารถมองออกว่ามันมีความเสี่ยงแต่เราไม่รู้ในใจแล้วครับว่าหานสิ้นจริงๆแล้วเนี่ยจงรักภักดีหรือไม่มีทางที่จะทำร้ายหลิวปังอันนี้เราไม่รู้นะครับในใจเขาเป็นยังไงแต่ดูสถานการณ์แล้วก็มีความเสี่ยงอยู่นะเพราะว่าหานสิ้นก็เป็นคนแข็งนะครับเป็นคนที่ไม่อ่อนน้อมไม่เป็นน้ำนะครับไม่เหมือนกับเซียวเหอนะครับเซียวเหอนี่เป็นน้ำนะครับอย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ยเขาอ่อนโยนอยู่รอดได้เพราะเขาเป็นน้ำทำให้ทุกคนก็คิดว่าเขาคงไม่มีพิษภัยอะไรไม่เหมือนหานสิ้นนะครับหานสิ้นเป็นไฟนะครับฉะนั้นทุกคนก็เลยกลัวเขาพอกลัวเขาเสร็จก็ลองทำลายตัดไฟแต่ต้นลมก็เลยระแวงแล้วก็เลยทำร้ายหานสิ้นไปอันนี้คือหลักความเป็นจริงของชีวิตเหมือนกันเหมือนกับสามปอนะครับตอนนี้สามปอเนี่ยเหมือนกับสามอัจฉริยะนี่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าสามปอนี่ทำอะไรสามปอสร้างตัวขึ้นมาด้วยการที่เขามีความสนิทสนมส่วนตัวตั้งแต่สมัยอยู่ที่รอหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าเป็นทหารที่อยู่ในบูรพาพยัคฆ์เหมือนกันก็คือเป็นคนคุมกำลังในส่วนของกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับแล้วเขาก็มีความสนิทสนมจนถึงเรียกว่าขั้นเรียกว่าพี่น้องกันเลยอ่ะเพราะว่าเขาอยู่ในค่ายเดียวกันนะครับอยู่กันหลายปีมากแล้วพอเข้ามาเป็นใหญ่ปุ๊บเนี่ยก็มีการสืบทอดอำนาจด้วยนะครับก็คือบิ๊กป้อมก็เป็นผบ.ทบ.ก่อนแล้วก็มาตามไปด้วยอนุพงศ์นะครับแล้วก็ตามมาด้วยตู่นะครับซึ่งจะสังเกตว่าเขาเป็นผบ.ทบ.ต่อเนื่องยาวนานกันมาเลยแล้วก็สืบทอดอำนาจกันมามันมีโครงสร้างโครงสร้างหนึ่งที่เขาสามคนเนี่ยแบ่งงานกันทำบิ๊กป้อมดูการเมืองเพราะว่าบิ๊กป้อมนี่เป็นคนที่เก่งการเมืองมากเป็นคนที่มีความรอบรู้แล้วก็มี มี connection ดีมากเพราะเขาอยู่ในการเมืองนานนะครับเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเป็นรองนายกเป็นผบ.ทบ.อะไรพวกเนี้ยแล้วเขาก็ดึงเป็นคนดึงอนุพงศ์ขึ้นมาเป็นคนดึงบิ๊กตู่ขึ้นมาเป็นผบ.ทบ.นะครับแล้วอนุพงศ์นะครับอนุพงศ์ก็มีความเชี่ยวชาญมากเรื่องการบริหารบุคคลนะครับเขาก็เลยเข้าไปบริหารราชการต่างๆให้ให้มีอำนาจครอบคลุมในการที่เขาจะสามารถสร้างทีมงานขึ้นมาได้เขาอยู่เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยตั้งเจ็ดปีนะครับแล้วบิ๊กตู่ก็แสดงความเป็นผู้นำนะครับเป็นคนบริหารประเทศเขาสามารถที่จะบริหารทหารนะฮะตอนที่เขาปฏิวัติเนี่ยให้ทุกคนเชื่อฟังเขาแล้วเขาเขาเป็นผู้นำที่ทำการปฏิวัติรัฐประหารได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สามคนที่เขาร่วมมือกันถึงประสบความสำเร็จนะครับแต่นี่ความล่มสลายมันจะเกิดขึ้นแน่นอนกับสามปอเพราะเหตุผลเพราะอะไรเพราะเหตุผลก็คือว่าเขาไม่พอสักที ถ้าเขารู้จักพอนะครับตอนนี้อาจจะลงอยู่และสวยงามนะครับตอนนี้เขาก็ไปทำร้ายคนมากมายฉะนั้นก็มีศัตรูเยอะมากถ้าเขาลงจากอำนาจเมื่อไหร่เขาอาจจะโดนขย่ำได้เหมือนกันลงจากหลังเสือเมื่อไหร่ก็ตายเหมือนกันนะครับก็เลยต้องพยายามยื้อกันต่อไปสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็คล้ายๆราชวงศ์ฮั่นนี่แหละครับก็คือว่าตอนนี้ราชวงศ์ฮั่นก็มีอุปสรรคคล้ายๆกันก็คือว่าเสร็จศึกฆ่าขุนพลนะครับเขาก็จัดการหมดแล้วครับมีเซียวเหอคนเดียวที่เหลือ ทหารองค์ทหารเอกก็ไม่ค่อยเหลือแล้วครับตอนนี้ภารกิจของเซียวเหอก็ยืดเยื้อยาวนานเพราะเขาเป็นน้ำเขาสามารถเข้ากับหลี่ตี้ฮูหยินได้ดีสามารถจะดูแลการจัดการเขาเป็นอำมาตย์ใหญ่นะครับในสมัยของหลิวปังเนี่ยของฮั่นโกโจเนี่ยแล้วก็ดูแลข้อมูลข่าวสารเรื่องกฎหมายเรื่องกฎระเบียบการรวบรวมแผนที่การรวบรวมเอกสารข้อมูลต่างๆการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยเขาได้รับการมอบหมายเยอะมากนะครับในส่วนที่เป็นการบริหารราชการเนี่ยแม้ทั้งหลิวปังตายไปแล้วเซียวเหอก็ยังเป็นคนดูแลเรื่องนี้อยู่จนถึงขนาดว่าในรัชกาลของพระเจ้าฮั่นฮุยตี้ซึ่งเป็นลูกชายของหลิวปังเนี่ยเขาก็ยังได้รับการดูแลจนถึงกระทั่งก่อนเสียชีวิตเนี่ยฮั่นฮุยตี้ก็ยังมาปรึกษาหารือเขาว่าจะตั้งเฉินเซินนะครับเป็นอามาตย์ใหญ่แทนตัวเซียวเหอดีไหมหลังจากเซียวเหอลงจากอำนาจหรือมาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยทั้งที่เขาไม่ไม่เคยชอบเฉินเซินเลยนะครับแต่เขาก็ยังยอมรับในการที่จะแต่งตั้งเฉินเซินขึ้นมาแทนตำแหน่งเขาเพราะเหตุผลก็คือว่าเขามองว่าเฉินเซินเป็นคนที่มีความเด็ดขาดและความเก่งสามารถรักษาแผ่นดินไว้ได้เขาก็เลยแนะนำให้ฮั่นฮุยตี้เนี่ยเอาคนเนี้ยมาแทนตำแหน่งเขาหลังจากเขาเสียชีวิตไปแล้วตอนนี้เขาป่วยหนักนะครับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นสิ่งที่เซียวเหอแสดงถึงสิ่งที่เรียกว่าเขาก็ไม่ได้ลุกแก่อำนาจหรือว่าเป็นคนที่ยึดติดกับอำนาจนะครับเขาก็พยายามจะเสียสละเหมือนกันให้ทุกคนแผ่นดินมันสามารถอยู่รอดได้ไม่งั้นหลิวปังจะไว้ใจเขาเหรอในการที่จะไว้ใจให้เขาเป็นคนบริหารราชการแม้กระทั่งจางเหลียงที่เป็นอัจฉริยะคนหนึ่งในเรื่องการบริหารราชการเนี่ยก็ยังลาออกไปปลีกวิเวกส่วนตัวเลยแต่ว่าเซียวเหอก็บริหารจนวาระสุดท้ายนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราให้ความสำคัญกับการพูดถึงเซียวเหอเพราะว่าประวัติศาสตร์พูดไม่ไม่ได้มากนะครับแต่ว่าผมมองในภารกิจต่างๆเนี่ยมันจะมีชื่อเซียวเหอตลอดเวลาเลยเลยสงสัยเข้าไปดูว่าเอ๊ะทำไมเซียวเหอถึงเป็นคนที่ประวัติศาสตร์พูดถึงบ่อยมากทุกครั้งที่มีเรื่องกีฬาเนี่ยเขาจะบอกเซียวเหอพูดว่าเซียวเหอมีความเห็นว่าเซียวเหอทำอย่างนี้ราชการต่างๆก็เซียวเหอเป็นคนแนะนำให้หลี่ตี้ไทเฮาทำเซียวเหอเป็นคนบอกให้ฮั่นฮุยตี้ทำอย่างเงี้ย หลายๆครั้งที่เราอ่านแล้วเราเออคนคนนี้เป็นคนที่มีความเด็ดขาดในการให้คำแนะนำจริงๆคนอื่นถึงเชื่อถือนะครับและยังพูดอีกว่าเป็นคนข้างกายหลิวปังที่หลิวปังให้ความสนิทสนมแล้วก็ให้ความไว้ใจมากที่สุดเซียวเหอ หลงจู้ข้างกายหลิวปังผู้จงรักภักดีจนวาระสุดท้ายขอบพระคุณครับสวัสดีครับ